บทที่ 56 แผนการประสบผล ปึงเม้งเคยมายังเมืองสู่โพย่อมรู้จักคุ้นเคย ยามนี้ใกล้สนธยามันไม่รีบร้อนสอหาหาเซ็งพอเข้าสู่ตัวเมืองผ่านครึ่งถนนพบเห็นโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งมิคาดพอเหลียวหน้ามองม้าพ่วงผีของหาเซ็งประจูกับอยู่ที่เชิงกำแพงฝั่งตรงข้ามกับโรงเตี๊ยมปึงเม้งยิ้มเล็กน้อยสอบถามผู้รับใช้ว่าเจ้าของม้าตัวนี้พักอยู่ในโรงเตี๊ยมพวกเจ้าหรือผู้รับใช้น้อมเอวกล่าวว่าที่แท้กงจื้อร่วมทางกับโกเนียนางนั้นนางพักอยู่ในห้องพิเศษด้านทิศเหนือห้องแรกกงจื้อรีบเชิญปึงเม้งเดินเข้าโรงเตี๊ยมมุ่งสู่ห้องพิเศษด้านทิศเหนือเห็นประตูห้องหลังแรกปิดสนิทขณะจะยกมือเคาะประตูพลันฉุกคิดขึ้นเราอย่าเพิ่งสอหานางไม่เช่นนั้นนางหากอาละวาดในโรงเตี๊ยมเกรงว่าไม่สุภาพดังนั้นเรียกผู้รับใช้มาเปิดห้องพักติดกันหลังหนึ่งวางห่อสัมภาระลงบนโต๊ะพอเงี่ยหูฟังห้องพักของหาเซ้งปราศจากความเคลื่อนไหวใดปึงเม้งยักไหล่ครุ่นคิดขึ้นระหว่างทางนางคงไล่ตามจนเหน็ดเหนื่อยยามนี้คาดว่านอนพักผ่อนบนเตียงโอ้เป็นโกเนียที่ซุกซนจริงๆดังนั้นมันปิดประตูลงเบาๆครุ่นคิดถึงปัญหามากมายตอนนี้มันคลี่คลายปริศนาสามประการแล้วหนึ่งอาจารย์ตนเองคืออมนุษย์สองหน้าไม่ใช่จอมอสุภะกระดูกขาวสองหลังจากที่แมงป่องเก้าหางโคจรพลังผิดแนวทางเสียชีวิตคัมภีร์ปัญญาบารมีถูกจิ้งจอกเงินนอกกำแพงใหญ่ได้ไปสามหนึ่งคัมภีร์หนึ่งกระบี่บนผาน้ำแข็งซอกโสัวเป็นจอมอสุภะกระดูกขาวฝังไว้มันคลี่คลายปริศนาสามประการแต่ที่อุบัติตามมา ยังมีปริศนามากมายยิ่งกว่านักพรตชราแซ่หลิวไฉนนัดหมายตนไปยังอารามมันบอกว่าต้องการให้ตนทราบเรื่องราวมากกว่าเดิมหรือให้ตนเองไปชมดูมันสำเร็จมรรคผลหรือว่าให้ตนเองพบเห็นสภาพที่จอมอสุภะกระดูกขาวถูกคุมขังหรือนักพรตชราไฉนต้องตายมันไฉนชักนำหาเซ้งเข้าสู่รังวิญญาณอนาถยังมีจอมอสุภะกระดูกขาวได้คัมภีร์กระบี่จากที่ใดคัมภีร์กระบี่เป็นอาจารย์ตนเองสืบสอบมาอย่างยากเย็นไฉนตกไปในเงื้อมือจอมอสุภะกระดูกขาวหรือพลังฝีมือของอาจารย์ยังสู้จอมอสุภะกระดูกขาวไม่ได้มารดาของหาเซ็งคิดล้างแค้นให้กับบิดาไฉนสอหาจอมอสุภะกระดูกขาวของวิเศษในท้องซากศพนางเป็นอะไรจอมอสุภะกระดูกขาวไฉนทราบว่าหาเซ็งจะมารังควานล้างแค้นหรือเหล่านี้เป็นที่ขบคิดไม่เข้าใจล้วนตัดไม่ขาดยิ่งสางยิ่งยุ่งที่น่าเคลือบแคลงสงสัยคือนักพรตชราแซ่หลิวทราบได้อย่างไรว่าอมนุษย์สองหน้าเป็นอาจารย์ตนเองใช่เนื่องเพราะปัญหาเหล่านี้เกี่ยวพันถึงชาติกำเนิดตนเองและศัตรูที่สังหารบิดาพี่ชายหรือไม่หวนนึกถึงความแค้นของบิดาพี่ชายและเรื่องที่มารดาถูกฉุดคร่าต้องสำนึกเสียใจขึ้นมาครุ่นคิดขึ้นเราเสียเวลาโดยใช่เหตุจริงๆกลับถูกเรื่องที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องพัวพันไว้ทอดทิ้งเรื่องสำคัญไปดังนั้นมันแค้นเต่าทองไร้เงาขึ้นมาคนผู้นี้ทราบว่าศัตรูสังหารบิดาพี่ชายเป็นใครกลับไม่ยอมบอกต่อตนพลันบังเกิดเสียงเคาะประตูพอเงยหน้าขึ้นเห็นผู้รับใช้ส่งตะเกียงน้ำมันเข้ามาค่อยทราบว่าฟ้ามืดค่ำแล้วผู้รับใช้วางตะเกียงน้ำมันลงบนโต๊ะน้อมเอวถามว่ากงจื้อท่านต้องการรับสุราอาหารหรือไม่ปึงเม้งค่อยพบว่าตนเองหิวโหยแล้วก็รีบถามว่าโกเนียที่ห้องข้างตื่นแล้วหรือไม่ผู้รับใช้งงงันวูกล่าวว่านางไปแล้วไฉนไม่ได้บอกต่อท่านปึงเม้งก็งงงันวูครุ่นคิดขึ้นหรือนางออกไปโซหาเราหรืออย่าได้เห็นนางดูร้ายเอาเรื่องแต่ความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาความเปิดเผยชัดเจนของนางไม่คล้ายกับเง็กเสียงบุญที่อ่อนแอนุ่มนวลและเทพธิดาเมฆไสยาสที่สุภาพเรียบร้อยดังนั้นปึงเม้งบังเกิดความนิยมชมชอบนางอยู่บ้างพอฟังว่านางไปแล้วอดตะลึงลานไม่ได้แต่ตอนนี้ฟ้ามืดค่ำแล้วไม่ทราบนางลงใต้หรือมุ่งตะวันออกได้แต่รอพบที่เสาห้องสัวดังนั้นปึงเม้งยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าไม่มีใด วันพรุ่งนางจะรอเราที่เบื้องหน้าเจ้าจัดสุราอาหารชุดหนึ่งส่งมายังห้องของเราชูครูให้หลังผู้รับใช้ส่งสุราอาหารมาปึงเม้งดื่มกินเพียงลำพังแต่ส่วนลึกของหัวใจกลับบังเกิดความรำลึกอ้างว้างนี่เป็นครั้งแรกที่มันบังเกิดความรู้สึกอย่างรุนแรงต่อให้เงกเสียงบุญและเทพธิดาเมฆสยาก็ไม่บังเกิดความรู้สึกเช่นนี้แก่มันไม่ทราบเพราะเหตุใดเงาร่างอันสุขสนแจ่มใสของหาเซ็งเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหน้าโดยไม่หยุดยั้งโดยไม่รู้สึกตัวดื่มสุราจนหมดป้านปึงเม้งยังสั่งสุรามาอีกป้านหนึ่งเดือนดวงเสี้ยวไม่ทราบสาดส่องเข้าหน้าต่างมาตั้งแต่เมื่อใดแสงจันทร์อำไพทอทาบเงาร่างยาวเหยียดของมันลงบนพื้นปึงเม้งเป่าลมหายใจดับโคมไฟเหลียวมองเงาร่างบนพื้นพลันหวนนึกถึงคำกลอนชูจอกเชิญจันเพ็ญเงาคู่กลายเป็นสามต้องยิ้มออกมาชูจอกต่อจันทรากล่าวว่าเชิญเถอะเรากลับละเลยเพื่อนอันสวยงามเช่นท่านไปกล่าวจบยืดคอดื่มสุราจนหมดสิ้นปึงเม้งเมาไม้แล้วมันตารีปรือสายงนเงินลุกขึ้นโซซัดโซเซล้มลงบนเตียงกระทั่งหน้าต่างยังไม่ปิดก็ม้อยหลับไปเพียงชั่วน้ำเดือดบนหลังคาห้องฝั่งตรงข้ามพลันเพิ่มนักพรตชราสามคนและบุรุษหนุ่มหน้าสู้เปรียวมือถืออาวุธรูปมือมนุษย์ใช้จี้จุดอันหนึ่งแสดงแน่ชัดคนทั้งสี่ซุ่มซ่อนอยู่บนหลังคาห้องเป็นเวลานานเห็นปึงเม้งเมาไม้บนเตียงค่อยปรากฏกายขึ้นผู้มาคือสามกระบี่โลภูและเสี่ยวปังจู้พักแผ่ไม้บ้วนนั่งหงคนทั้งสี่สบตากันวุบนักพรตพายุแดงกล่าวเบาๆกับผู้เศษเดินหนและนักพรตหน้าดำว่ายีตีท่านเฝ้าบนหลังคาห้องสาตีดูลาดเราที่หลังห้องเรากับเสี่ยวปังจู้จะลงไปหากมีคนรถมาไม่ว่าอย่างไรต้องขัดขวางผู้มาไว้คืนนี้หากไม่กำจัดมันภายหน้าไม่มีโอกาสเช่นนี้อีกนักพรตทั้งสองผงกศีรษะเล็กน้อยผู้วิเศษเดินหนขยับกายวูบคล้ายควันจางเบาบางสายหนึ่งเร้นกายอยู่หลังห้องนักพรตหน้าดำก็ล่าถอยเล็กน้อยซ่อนตัวอยู่หลังสันหลังคาห้องนักพรตพายุแดงเห็นทั้งสองซุกซ่อนร่องรอยเป็นที่เรียบร้อยจึงกล่าวกับบ้วนนั่งหงว่าเสี่ยวปังจู้พวกเราลงไปได้แล้วทั้งสองชาติพุ่งลงไปโดยพร้อมเพรียงแต่ยังไม่กล้าชะล่าใจเบี่ยงตัวยืนอยู่ริมหน้าต่างก่อนได้ยินภายในห้องบังเกิดเสียงลมหายใจสม่ำเสมอแสดงว่าคนในห้องไม่รู้สึกตัวทั้งสองขณะจะท้าโถมเข้าไปพลันได้ยินม่านมุงบังเกิดเสียงเบาๆล้วนลมหายใจวูบรีบชะงักร่างลงครูย้ายให้หลัง ทั้งสองอดชะโงกศีรษะมองเข้าไปไม่ได้ที่แท้ปึงเม้งที่นอนอยู่บนเตียงพลิกตัวคราหนึ่งหันหน้าหาด้านในฟังจากเสียงลมหายใจแสดงว่ายังหลับไหลไม่ตื่นหลังความตื่นตระหนกทั้งสองล้วนบังเกิดความลิงโลดยินดีนักพรตพายุแดงแข็งโหโร่ครุ่นคิดขึ้นนับว่าเด็กน้อยชะตาถึงฆาต คืนนี้เต้าเอี้ยจะชำระล้างความอัปยศแล้วทั้งสองทะลวงเข้าหน้าต่างโดยพร้อมเพรียงเท้าพอสัมผัสพื้นก็ใช้อาวุธออกอย่างรวดเร็วอาวุธลูกมือมนุษย์ของบวนนั่งหงจีใส่จุดเมี่ยมึงที่กลางหลังปึงเม้งก่อนกระบี่ยาวของนักพรตพายุแดงก็ฟันใส่ต้นคอของปึงเม้งทั้งสองลงมือสำลิดผลโดยง่ายดายกลับรู้สึกเหนือความคาดหมายพากันรั้งอาวุธล่าถอยขณะจะเพ่งมองคนบนเตียงโดยละเอียดบนหลังคาห้องฝั่งตรงข้ามพลันบังเกิดเสียงตวาดของนักพรตหน้าดำดังขึ้นจากนั้นเป็นเสียงโฮโร่เย็นเยือกระคายหูดังขึ้นทั้งสองตอนแรกก็งันบุบจวบจนได้ยินเสียงโฮโร่เย็นเยือกนั้นถึงกับใจสั่นสะท้านนักพรตหน้าแดงรีบกล่าวว่าเสี่ยวปังจู้รีบนี้กลายเป็นเทพบุตรกระดูกขาวที่ไม่ยอมไปผุดเกิดนั้นมาแล้วซึ่งความจริงไม่ต้องให้นักพรตพายุแดงบ่งบอกปวนนังหงโกคนรุกเกลียวแต่แรกเหลียวมองไปยังบนเตียงแวบหนึ่งเห็นโลหิตฉีดพุ่งทั่วทั้งเตียงคนบนเตียงไม่มีชีวิตรอดเด็ดขาดจึงรับคำว่าไปกันเถอะทั้งสองทะลวงออกจากหน้าต่างโดยพร้อมเพรียงพอสัมผัสพื้นก็ลอยตัวขึ้นโถมขึ้นบนสันหลังคาจึงดังคาดหมายเห็นด้านตรงข้ามกับนักพรตหน้าดำยืนไว้ด้วยผู้คลุมหน้าชุดดำคนหนึ่งชุดดำกระพือพลิ้วตามลมดูไปคล้ายวิญญาณพูดพรายได้ยินมันแค่นหัวโร่กล่าวว่าเสี่ยวปังจู้พักแผ่ไม้และสามกระบี่ล้อผู้อันยอดเยี่ยมที่แท้เป็นชนชั้นไร้ยางอายฉกฉวยโอกาสที่ผู้คนเมาไม้หลับสนิทลอบทำร้ายด้วยอำมหิตเราแม้มาสายก้าวหนึ่งแต่พวกท่านเสียชีวิตชดใช้ชีวิตหนึ่งสหายของเราไม่นับว่าตายเปล่าแล้วในงานเลี้ยงยอดฝีมือที่สำนักพักแผ่ไม้สามกระบี่ล้อผู้เคยเห็นเทพบุตรกระดูกขาวเพียงยกมือก็ทำลายแขนขวาของแขนเดียวคร่ามังกรดังนั้นเทพบุตรกระดูกขาวพอปรากฏกายนักพรตหน้าดำไม่กล้าลงมือเพียงลำพังบวนนั่งหงยิ่งไม่ต้องกล่าวคำเกินบนสันเขาสุสานระกะมันยังเห็นเล็บปีศาจโฉบวิญญาณและฝ่ามือสำลีก่อหงต่างตายในเงื้อมือเทพบุตรกระดูกขาวยามนี้พรวัตหวนอดสั่นสยิวด้วยความหนาวเหน็บมิได้คนทั้งสามถูกเทพบุตรกระดูกขาวสยบจนระย่นโย ยืนตะลึงลานกับที่เทพบุตรกระดูกขาวกล่าวอีกว่าพวกท่านจะฆ่าตัวตายหรือให้เราลงมือนักพรตพายุแดงขบกรามโกรธกล่าวว่าสามกระบี่ล้อผูต่อให้ใช้การไม่ได้ ยังไม่ถึงกับฆ่าตัวตายสหายคิดลงมือก็เชิญเถอะเทพบุตรกระดูกขาวตาสาดประกายดุจสายฟ้าแค่นหัวร่ออย่างเย็นชากล่าวว่าพวกท่านต้องการให้สองมือเราแปดเปื้อนโลหิตแน่นอนหรือพลางขยับแขนเล็กน้อยคล้ายคิดลงมือทั้งสามตื่นตระหนกยิ่งพากันถอยร่นไปวาเซนแต่เทพบุตรกระดูกขาวกลับไม่ลงมือเพียงแค่หัวโร่อย่างระคายบ้วนนั่งหงกลอกตาตลบหนึ่งเพราะว่าตนเองล่าถอยถึงมุมหลังคาห้องขอเพียงพลิกตัวคราหนึ่งจะบรรลุถึงอีกฟากหนึ่งของหลังคาห้องเมื่อถึงเวลานั้นอาจหนีเอาชีวิตรอดได้มันชำเลืองมองไปยังนักพรตพายุแดงและนักพรตหน้าดำแวบหนึ่งเห็นพรตเฒ่าทั้งสองกำลังสบตาอย่างงุนงงดังนั้นครุ่นคิดขึ้นขอเพียงผู้หนึ่งผู้ใดในพรตเฒ่าทั้งสองสามารถดึงดูดความสนใจของเทพบุตรกระดูกขาวเราก็สามารถฉกฉวยโอกาสนี้เอาตัวรอดได้พอได้คิดร้องบอกต่อนักพรตพายุแดงว่าเต้าเจียงกระบี่ของท่านเมื่อครู่นับว่าชำระความอัปยศบนเหล่าสุราในวันนั้นตอนนี้ศัตรูเข้มแข็งกำจัดไปหนึ่งอาศัยสามกระบี่ล้อผู้ หรือยังจะกลัวมันจริงๆหรือนักพรตพายุแดงคร่ำโลกปานใดในเลยไม่เข้าใจจิตเจตนาของบ้วนนั่งหงครุ่นคิดขึ้นแต่ก็ร้ายกาจเจ้าไม่ใช่บอกต่อเทพบุตรกระดูกขาวว่าสหายของมันถูกเราฆ่าทิ้งเพื่อกระตุ้นมันลงมือต่อเราเจ้าจะฉกฉวยโอกาสหลบหนีหรอกหรือดังนั้นมันหัวเราะฮะกล่าวว่ามือมนุษย์ของเสี่ยวปังจู้ก็จี้ได้แม่นยำยิ่งไม่เช่นนั้นกระบี่ของอาตมาไหนเลยลงมือประสบผล เทพบุตรกระดูกขาวแค่นหัวโรกล่าวว่าเช่นนี้เป็นว่าเป็นเสี่ยวปังจู้ลงมือก่อนหรือบัวนั่งหงแตกตื่นจนเหงื่อเย็นจะเยียบโสมกายหลอบดาในความกลอกกลิ้งของพระเท่าพายุแดงแค่นหัวโรกล่าวว่าครั้งนี้ได้รับการชักชวนจากท่านสามกระบี่ล้อภูเรารับใช้เพียงเล็กน้อยไม่นับเป็นอย่างไรได้ นักพรตหน้าดำก็ฟังความหมายของบ้วนนั่งหงออกถึงกับเตือดดานเป็นการใหญ่ตวาดว่ามีผิดครั้งนี้เป็นพวกเราชักชวนท่านลงมือแต่บ้วนนั่งหงท่านก็รับปากว่าต้องฆ่าเด็กน้อยนั้นให้จงได้ลูกผู้ชายกล้าทำกล้ารับหากแม้เทพบุตรกระดูกขาวคิดล้างแค้นให้กับสหายพวกเราสมควรผนึกกำลังรับมือจึงถูกต้องนายเลยผลักความผิดใส่ผู้อื่นด้วยจิตขลาดเขลาได้ บัวนั่งหงถูกเปิดโปงความในใจตรงหน้าแดงวูบกล่าวว่าเราไม่แน่นักว่าจะกลัวเทพบุตรกระดูกขาวแต่เรื่องนี้พวกท่านเป็นต้นคิดกลับให้เราขายชีวิตให้ออกจะดีดลูกคิดรางแก้วจนเลือดลอยไปแล้วเทพบุตรกระดูกขาวมองดูทั้งสามทุ่มเถียงกันอย่างเย็นชาครุ่นคิดขึ้นล้วนเป็นสวะที่ใช้การไม่ได้ทั้งสามคนเราหาคิดฆ่าพวกท่านในเลยปล่อยให้พวกท่านมีชีวิตถึงบัดนี้มันพลันตวาดว่าจุดปากพวกท่านควรอ่อนราวมุสิกเช่นนี้ก็คู่ควรเป็นชาวยุทธจักรหรือที่แท้สหายของเราตายในเงื้อมือผู้ใดมันตวาดว่าเช่นนี้นักพรตพายุดำและบัวนั่งหงกลับไม่สะดวกกับการบ่ายเบี่ยงอีกพากันสงบปากคำไว้ เทพบุตรกระดูกขาวหัวเราะอย่างเย็นชากล่าวว่าพวกท่านเมื่อต่างกลัวตายเราเทพบุตรกระดูกขาวก็ไม่คิดลงมือในตอนนี้รอถึงกำหนดประลองยุทธบนช่อห้องสัวคอยลงมือต่อพวกท่านสามกระบี่ล้อผูเอ่ยถึงตอนนี้กลัวกลาสายตาไปยังใบหน้าบัวนางหงกล่าวว่าสำหรับท่านบัวนางหง พอสบสายตากับประกายตาเย็นเยียบของฝ่ายตรงข้ามตรงถอยกายอย่างลืมตัวหนึ่งก้าวถามเสียงสั่นสะท้านเราเป็นอย่างไรหรือเทพบุตรกระดูกขาวกล่าวเสียงเย็นชาเห็นแก่หน้าเทพธิดาเมฆสยาตน้องสาวท่านจะละเว้นท่านครั้งหนึ่งแต่ขอน้อมเตือนว่าจะได้พบหน้าเราอีกจดจำไว้เราบอกว่าเพียงละเว้นท่านครั้งหนึ่งนี่นับว่าเหนือความคาดหมายคนทั้งสามอย่างใหญ่หลวงคล้ายนักโทษที่ถูกคุมตัวถึงลานประหารพลันได้รับคำนิรโทษถูกผู้คนล้วนคลายใจลงเทพบุตรกระดูกขาวตวาดสำทับว่ายังไม่ใส่ห่วงไปให้กับเราเสียงตวาดคล้ายอาสนิบาตยามแลงทั้งสามต่างตระหนกจนถอยกายไปอีกครายามนี้ไม่คิดรักษาหน้าอีกบัวนั่งหงพุ่งปราจากไปก่อนนักพรตผาอยู่แดงและนักพรตหน้าดำก็ลอยตัวพุ่งตามติดไปจวบจนเงาร่างทั้งสามหายลับกับม่านวิการเทพบุตรกระดูกขาวค่อยหัวเราะเบาๆแสดงว่าแผนการของมันครั้งนี้ประสบความสำเร็จแล้ว จบบทที่56